thaithai เมาส์ทูเม้าส์
ช่วงนี้ของเราไทยไทย Mouth to Mouth ค่ะ
Mouth to Mouth
แหมเช่นเคยทุกๆวันพุธนะเราจะมีศิลปินรับเชิญเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แวะเวียนมาเมาส์มาฝากผลงานเพลงกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆนะแต่ว่าเขาก็ส่งเสียงมาให้เราได้สัมภาษณ์กันเช่นเคย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคิวของศิลปินหนุ่มนักธุรกิจค่ะพี่แก้วจ๋าบอกเลยนะคะว่าจะมาขอสานฝันนะคะเดินบนเส้นทางสายดนตรีที่เขารักกันสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ของเรานะคะ เมื่อกี้ได้มีโอกาสได้แบบ test เสียงเสียงหล่อมากเออนะ
เอออยากเห็นหน้าแล้วสิ
นั่นน่ะสิ สวัสดีค่ะพี่เอ็มไมตร
สวัสดีค่ะ
ี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เอ็มทักทายแฟนๆไทยไทยคลับหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับแฟนๆอ่าที่ติดตามช่องไทยไทยคลับนะครับ
ค่ะตอนนี้พี่เอ็มทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดครับ อยู่ขอนแก่นครับตอนนี้
จ้ะ
อ๋ออยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นบ้านเกิดของพี่เอ็มเลยใช่ไหมคะ
จริงๆบ้านเกิดอ่าอยู่ที่อุบลครับ
อ๋อ
อ๋อแต่ทำธุรกิจอยู่ที่ขอนแก่น
จ้ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อ๋อนะคะนะแล้วก็เห็นบอกว่าเออตอนนี้เนี่ยเรากำลังคุยกับไม่ใช่แค่นักร้องเป็นนักธุรกิจด้วยนะคะ
เออ
ธุรกิจของพี่เอ็มเนี่ยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่าทำเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างจ๊ะ
ครับ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอ่ารับสร้างบ้านมาทั่ว
อ๋อ
ทั่วอีสานแล้วก็ตอนนี้กำลังจะขยายอีกสาขาไปที่กรุงเทพฮะ
โอ
ค่ะ
้อันนี้ถือ
รู้จักรู้จักพี่เอ็มช้าไปหน่อย
เออสร้างบ้านเสร็จแล้ว
ไม่งั้นก็จะให้สร้างบ้านให้
นั่นน่ะสิเออ
ยังยังทันครับยังทันครับ
นะ ยังทันเหรอคะ
<laughs> ยังไงมาเดี๋ยวสร้างเพิ่มสร้างเพิ่มนะคะ
สร้างเพิ่ม นะคะค่ะแล้วก็เป็นไงบ้างคะช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะมีผลกับธุรกิจไหมคะพี่เอ็ม
อ๋อช่วงนี้ถ้า ก็ก็มีมีมีบ้างที่ทำให้กำลังของของลูกค้าที่ที่เขาจะสร้างบ้านเนี่ย
ลดลงบ้างเนาะ
อืม
ก็อาจจะใช่ก็อาจจะกู้แบงค์ไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีมีกระทบบ้างอะแต่ไม่
อืม
ค่ะ
มากไม่มากเท่ากับหลายๆคนที่ประสบอยู่ณตอนนี้ครับ
อื
ค่ะ
มค่ะอันนี้เป็นหนุ่มอุบลใช่ไหมเกิดที่อุบลเลยแต่ว่ามาทำธุรกิจที่ขอนแก่นเนาะ
อ่าเกิดที่อุบล ค่ะ
ใช่ครับ
แบบนี้ก็คือพูดอีสานได้คล่องเลยใช่ไหมจ๊ะ
เป๊ะเลยครับ
ว้าวได้บ
บอกได้บอ่
บอกได้เลยครับ
เออบอกได้เลยค่ะเออนะก็เรียกว่าหนุ่มคนนี้ทำธุรกิจเดียวไม่พอเห็นบอกว่ามีความฝันที่อยากจะทำผลงานเพลงของตัวเองด้วยใช่ไหมพี่เอ็ม
เออว้าวได้เลยครับ อ่า
อ่าใช่ครับตอนนี้ก็กำลังอ่าก็ปล่อยซิงเกิลล่าสุดไป
จ้ะ
ชื่อเพลงบ่ได้เมาครับผม
อ่า
ค่ะ
นะแล้วถามนิดนึงว่าทำไมเราถึงแบบได้ออกมาทำงานเพลงเห็นว่าควักกระเป๋าเป็นเปิดเป็นค่ายเอง
เปิดค่ายเองเลย
โอ้
<laughs> ก็คือคือเราเรามีความฝันตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะแต่ไม่มีโอกาสทีนี้พอพอเราถึงจุดถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราก็อยากจะลองทำตามความฝันบ้างสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ พี่เอ็มใช้ชื่อค่ายว่าอะไรคะ
ครับ อาร์ อาร์ Record ครับ
อาร์ อาร์ Record นะคะ แล้วตอนนี้มีศิลปินในค่ายกี่เบอร์แล้วคะ
ตอนนี้มีถ้ารวมกับผมก็จะเป็นสามเบอร์ครับ
อืมสามท่านด้วยกัน
อืม ค่ะและอีกสองคนนี่ไปหามาจากไหนอะพี่
อ๋ออ่าน้องน้องผู้หญิงก็จะเป็นเขาจะเป็นอ่านักร้องตามตามรถแห่อยู่แล้ว
อืม
อ๋อค่ะ
ใช่ครับก็ก็เราบังบังเอิญได้เจอกันบ่อยก็เลยอ่าก็ชวนน้องเขาเข้ามาร่วมค่าย
ค่ะ
อืม
ครับ
ทั้งสองคนเลยก็คืออีกสองคนคือเป็นผู้หญิงสองคนเลยเหรอคะ
อ่าส่วนผู้ชายก็ตอนนี้เขาเขาเป็นเขารับราชการครับ
อืม
อืม
อีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายอ่ามีซิง
ค่ะ
มีสองซิงเกิลแล้วของของน้องผู้ชาย
อ๋อได้เลยแล้วค่ายของเรานี่เปิดมานานหรือยังคะพี่
อืมได้ประมาณปีกว่าๆนี่แหละครับ
โอ้ยก็ยังไม่นานมากเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะแหมก็เรียกว่าเห็นว่าพี่เอ็มเองเนี่ยก็มีผลงานเพลงที่ทำออกมาแล้วหลายเพลงด้วย
หลายเพลงด้วยกัน
อ่าหลายหลายซิงเกิลแล้วครับ
ค่ะ
จ้ะกี่กี่ซิงเกิลแล้วคะพี่ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้
ครับผม อ่าก่อนหน้านี้ก็จะมีบอดี้อ่ามีนะจวดแล้วก็แค่ยังหายใจแล้วก็บทชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็ปะคออ้ายซึ่งปะคออ้ายนี่ก็ตอนนี้ยอดอยู่ที่สามล้านกว่าวิว
โอ
ว้าว
้
ครับแล้วก็บอดี้เมาที่เพิ่งเพิ่งปล่อยไปครับ
ค่ะ
ถือว่าแนวเพลงที่เราทำที่ไปปล่อยมันเนี่ยสไตล์ของเราเป็นแนวประมาณไหนพี่
ค่ะ
อืมน่าจะเป็นอีสานอินดี้
อีสานอินดี้
อืม
ครับ
ตอบโจทย์เลยถือว่าเป็นตัวเองมากที่สุดเลยสำหรับแนวนี้
อ่า จริงๆก็ก็ก็เรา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 เป็นคนอีสานอยู่แล้วเนาะ
อืม
ก็เลยเออมันมันได้สืบสานความเป็นอีสานของเราให้ให้ให้คนได้ฟังแล้วเราจะสื่อสารได้ได้ง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาถึงซิงเกิลล่าสุดค่ะน้องแป้งชื่อเพลงว่าบ่ได้เมา
อืม จ้ะ บอได้เมาเออ
เออแค่อ่านชื่อเพลงก็เมาแล้วเออ
มันมันจะเมาแล้วนั่นน่ะสิฮะเออยังไงพี่เพลงนี้
ก็จริงๆเพลงนี้เอาตรงๆก็คือน่าจะเอาชีวิตตัวเองมากกว่า
เอออันนี้ยอมรับเลยใช่ไหม
ค่ะเออยอมรับเลย
ก็ก็ยอมรับว่ายอมรับว่ามันต้องมี
อินดี้เราอินดี้เออ
เออ
บ้างเนาะ
ค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงพี่เป็นยังไงบ้างเพลงนี้
ครับแล้วก็ อ่าเพลงนี้จริงๆก็อ่าตั้งใจที่จะเพราะว่าส่วนมากคนอีสานเนี่ยก็เป็นคนที่มีมีความสนุก
เฮฮาอืม
อื ม
เฮฮามีงานปาร์ตี้อยู่ตลอดเวลาก็เลยเอ๊ะเราก็เลยลองคิดทำเพลงอะไรประมาณเนี้ยบ่ได้เมาเนี่ยเพื่อให้ให้คนที่ชอบชอบดื่มชอบสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรเงี้ยได้ได้
บันเทิง ค่ะ
อืม
ได้ฟังกัน
ค่ะ
ครับ
เนาะก็คือเพลงนี้นี่ใครเป็นคนแต่งจ้ะพี่
เอาให้น้องในค่ายครับที่อ่าชื่อน้องตั๊ดครับ
อ
อื
ื
ม
ม
นะแล้วเขาใช้เวลาแต่งนานไหมพอพี่ไปเจอหน้ากันนี่คือแต่งแป๊บเดียวเลยไหมคะ
อ่า <laughs> เหมือนรู้ใจครับเหมือนรู้ใจ
อ่า
เหมือนรู้ใจ
ใช่ครับ
พี่เอ็มเป็นคนคิดคอนเซปต์ให้ใช่ไหมคะเพลงนี้
ก็คือตั้ง ใช่ครับก็คือคิดคอนเซปต์วางแล้วก็บังคับคำไว้ให้ว่าอ่าต้องมีคำนี้นะคำนี้นะคำนี้
ค่ะ อ่
<laughs> อ
นะ
า
อ่าแล้วก็น้องเขาก็สานต่อใช้เวลาเขียนประมาณสามถึงสี่วัน
ืม โอ้ยไม่นานไม่นาน
มีแนวทางอยู่แล้วไงก็ทำให้ง่าย
ค่ะ
ครับ
เนาะ
นะคะ
ค่ะแล้วก็เห็นว่าเพลงนี้เนี่ย เอ็ม วี ก็คือปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อยนะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
ปล่อยออกมา
จัดเต็มมากนะคะ
ใช่ไหมเออเห็นแล้ว
อืม
costume คือแบบแน่นมากน้องๆมีแดนเซอร์คือสวยมากทุกคนเลย
ครับผมก็
ค่ะ
ค่ะ
น้องๆได้น้องๆเข้ามาช่วยงานก็ขอบคุณน้องๆด้วยอีกทีหนึ่ง
เออ
ค่ะคอนเซปต์
ค่ะ
เอ็ม วี เพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เอ็มถ่ายทำที่ไหน
อ่า เอ็ม วี เพลงนี้ถ่ายถ่ายอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นเป็น
อ๋อถ่ายที่
อืม
บรรยากาศ feel feel ของทุ่งนา
ขอนแก่น ค่ะ
นะครับคือจะเป็นเป็น location เดียวเลย
อืมแล้ว
ครับ
อืม
เรื่องราวใน เอ็ม วี ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่
เรื่องราวใน เอ็ม วี ก็จะสื่อสารถึงอ่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่
อ่ะ
ค่ะ
เอาตรงๆก็คือชอบดื่ม
เออขี้เมาขี้เมา
แล้วใช่เป็นเป็นคนชอบดื่มแค่นั้นเองแล้วก็อาจจะมีแซวสาวบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
<laughs> แล้วก็อ่าชอบชอบหนีเมียหนีเมียออกมานั่งดื่มพอพอพอได้ดื่มก็จะติดลม
อ่า
ค่ะ
อะไรประมาณนี้คอนเซ็ปต์
ก็สนุกสนานกันไปในเนื้อเรื่อง
ครับ
เอ็ม วี นะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
เพื่อนๆที่มาเล่นใน เอ็ม วี นี่คือรู้จักกันหมดเลยไหมคะหรือยังไงเอ่ย
เอ่อที่ที่มาเล่นทั้งหมดก็ก็จะมีน้องดิวสงกรานต์ที่เจ้าของบทเพลง กลับมาได้บ่นะครับ
จ้า
ค่ะ
คนหนึ่งแล้วก็น้องโอมไทยสกลนะครับ
อืม
ที่เป็นเงาเสียงเงาเสียงของพี่ไหมไทยในรายการกิ๊ก
อ่า
ค่ะ
ดู ครับที่เขามาช่วยครับแล้วก็เบื้องหลังก็จะถ่ายทำก็จะมี
ค่ะ
ผู้กำกับหนังผู้บ่าวไทยบ้านอีสานอินดี้มาช่วย
อืม
ค่ะ
ก็คือน้องบอยอุเทนที่เข้ามาช่วยงานนี้
ค่ะ อ่ะนี่แอบเห็นมีนางเอกที่เซ็กซี่ที่สุดในเรื่องนี้เป็นใครคะพี่
เซ็กซี่เชียว
<laughs> น้องอาโอชิฮะอันนั้นก็รู้จักกันก็น้องเขาก็เข้ามาช่วยอย่าง
อ่า
อืม
เต็มใจ
เป็นเป็นนางแบบใช่ไหมหรือยังไงเอ่ย
<laughs> ใช่ใช่ครับเป็นนางแบบครับ
อาโอเคนะก็คือถ่ายทำกันหนึ่งวันเสร็จเลยเนาะ
อื่ ม
เอ็ม วี เพลงนี้
ใช่ครับหนึ่งวันเสร็จเลย
ค่ะกระแสเป็นไงบ้างคะพี่หลังจากที่เราปล่อยไปทางเอ่อ
ค่ะ
YouTube
ก็ ตอนนี้ก็เรื่อยๆอยู่ฮะก็ก็มีกระแสตอบเข้ามาว่าก็เป็นเพลงที่สนุกดีเ
ค่ะ
อืม
ป็นเพลงที่ น่าจะถูกใจค่ะคอคอเหล้ามากกว่า
ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> คอดื่ม ประมาณนี้ครับ
<laughs> เอ อค่ะงั้น
พี่เอ็มคาดหวังไว้ยังไงบ้างคะกับเพลงนี้
อ่า การคาดหวังก็ไม่ได้คาดหวังมาก ก็คาดหวังแค่ว่าให้ให้คนที่ได้ได้ฟังมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
และเราก็มีความสุขที่ได้ทำมากกว่า
อืม
อืม นะ
แฮปปี้นะความสุขของคนทำเพลง
ใช่ นั่นน่ะสิอ่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยมาคุยกับเราทั้งทีนะจ๊ะพี่เอ็มจ๋าฝากผลงานกับแฟนๆรายการได้เลยเชิญค่ะ
นะคะ ค่ะ
อ๋อ ก็ยังไงขอฝากผลงาน อ่า เพลงบ่ได้เมานะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำ อ่า อีกเพลงหนึ่งอยู่ ก็คือเป็นเพลงช้าที่จะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ผมทำไว้
ค่ะ
ที่กำกับไว้
อ๋อพี่เอ็มทำภาพยนตร์ด้วยน้อง
ครับ
อืม
แป้ง
ใช่ครับ อ่า จริงๆถ่ายถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังตัดต่อครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีทำรายการ อ่า ตอนนี้เป็นทำรายการ อ่า มาแหลแถแถบ
ค่ะ
เป็นรายการทอล์กโชว์
ค่ะ
เป็นประมาณเรียลิตี้อะไร นั่งคุยกัน
ค่ะ
เป็นตลกสนุกเฮฮานะครับ แล้วก็กำลังเตรียมตัวทำหนังสั้นอยู่
ค่ะ
อืม
อ๋อมีทั้งรายการทั้ง
ครับ
เออ
ภาพยนตร์มีหนังสั้นด้วย
ทำไมทำหลายอย่างจังอะพี่
อ่า มัน มัน มันว่างเยอะฮะ ตอน
อ๋อมันว่างเยอะใช่ไหมโอ้
เออเออใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นเอง
<laughs> ค่ะเห็นว่าอ่ามีหนังที่ถ่ายทำแล้วก็จบไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ อ่า ชื่อ ชื่อหนังก็จะเป็นปลาคออ้ายฮะ
อืมแล้วคือเราจะปล่อยทางเอ่อ channel ไหนคะพี่
อ่า ตอนนี้กำลัง คือหนัง หนังตัวนี้จะกำลังจะเข้าฉาย ตอนแรกวาง วางโปรแกรมจะเข้าฉายทั่ว ทั่วประเทศ ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ฉายในโรงภาพยนตร์ในกำลังดูเครืออยู่ว่าจะเข้าเครือไหน
อ่า อ
อ๋อ
ื ม
ครับผม
อาจจะต้องต้องรอก่อนในช่วงนี้เนาะอ่ายังไงก็
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าจะปล่อย จะปล่อยเพลงออกไปก่อน ปล่อยเพลงประกอบภาพยนตร์ไปก่อน
จ้ะ
ค่ะ
ก็คือชื่อเพลงรู้เท่าบ่ถึงเธอเป็นเพลง
อืม
อืม
ช้าช้าซึ้งซึ้ง
ค่ะ
พี่เอ็มร้องเองเลยใช่ไหมคะเพลงนี้
ร้องเองครับ
ร้องเองเลยเนาะจะปล่อยเมื่อไหร่จ๊ะ
อืม ตอนนี้กำลังเรียบเรียงดนตรีอยู่
อ่าอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผมน่าจะประมาณสักปลายเดือนนี้ครับ
อื
อืม
มค่ะถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตก็สามารถส่งข่าวมาได้ที่ไทยๆของเรานะคะพี่
ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม
ค่ะ
ค่ะ อ่าอย่างนี้ถ้าแฟนๆอยากจะเข้าไปติดตามพี่เอ็มแล้วก็ศิลปินในค่ายเพิ่มเติมเนี่ยเรามีช่องทางติดต่อยังไงบ้างจ๊ะพี่
ค่ะ
อ่า ติดต่อที่ช่อง ช่อง อ่า ช่องทางนะครับ Channel อาร์ อาร์ Record
อืม
ค่ะ
ครับทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook อ่า อาร์ อาร์ Record เพจ อาร์อาร์
ค่ะ
Record อ่าหรือ
ค่ะ
หรือทาง Facebook เอ็ม ไมตรี ก็ได้ครับ
อ่านะ
ค่ะ ฝากเบอร์ติดต่องานแสดงได้เลยค่ะพี่เอ็ม
อ่า ฝากเบอร์ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด สาม ห้า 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 หก
ค่ะ
อืม อ่ะเราขึ้นให้ทางหน้าจอทีวีแล้วนะคะ เบอร์โทรเนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะพี่เอ็มค่ะยังไงมีอะไรก็ส่งข่าวมาอัปเดตกันได้นะ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณพี่เอ็มมากๆค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะแหมสายนี้ของเรานะคะ
ะ
ก็เรียกว่าทำเยอะมาก
ค่ะ
ทำธุรกิจสร้างบงสร้างบ้านด้วยอันยังขอทำเพลง
เยอะมาก เออ รับสร้างบ้านเปิดค่ายเพลงทำเพลงทำหนังสั้นทำภาพยนตร์
เออ ทำหนัง ทำรายการ
ทำรายการ
เออแน่นไปอีกนะคะ
อ๋อ
<laughs> ยังไงก็
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่เอ็ม
ขอให้ นะ ขอให้เป็นอีกหนึ่งค่ายน้องใหม่ที่มาแรงแล้วกันสำหรับทางค่ายของงานอินดี้นะคะขอให้งานเพลงเนี่ยยอดวิวเยอะๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะคะพี่นะ
ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรื่องของภาพยนตร์มีกำหนดฉายเมื่อไหร่ไทยไทยคลับของเราจะเอามาอัปเดตให้ได้ชมกันนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะขอบคุณช่วงนี้กันด้วยนะคะ กับช่วงของไทยไทย Mouth to Mouth ค่ะ
เมาส์ทูเมาส์ค่ะ
ไทยไทย เม้าส์ทูเม้าส์